ใครเริ่มก่อน
ยาวเมียมาหนึ่งหนึ่งประเด็นครับ
ใครเริ่มก่อน ปล่อยฉุบมา
แล้วก็ชุบมึงออกไง
กันไกร
บอกกระดาษเต็มไป
ใครเริ่ม
มึงดิ
เอากูเหรอ
ลงกันเดี๋ยวเสียงเข้ามา
ลาวลาวกูหาทางประเทศลาวไม่เจอ เฮ้ยลาวอยู่ไหนปั่น
จาลาวน้อง
กูมองไม่เห็นดี
ด่านชิบหายแล้ว
โอ้โห อิหร่านจำไม่ได้ว่ะ
จำได้อะ
นี่ไม่ใช่
เรียกนะถ้าถูกเรื่อยๆก็กดเรื่อยๆ
อืม ไอ้กดเรื่อยๆกด
กา บังกลาเทศ
มึงแอบเปิดไหมเนี่ย
ไม่ได้เปิด ที่บังกลาเทศ search ตรงบังกลาเทศ
<laughs> ไอ้คุย
กูไม่รู้กูลืม
โอ้โห
เวท
ไหนวะคูเวต
เวทคุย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  เดี๋ยวดิ
อ่ะโอ้
เอาดีไปเหี้ย เคยยินแต่ชื่อ เอาดีคือ
อะไรเนี่ย
เอาน้องเตา
อ่า
อัฟกันอัฟกัน
อัพกัน ยังไงวะอืมไม่ใช่
ที่กูไปโอ้ยเรียบร้อย จ้า มา
<coughs>
เฮ้ยแพ้เชื้อนายแพ้เชื้อ
โอ้ยกูปวดแดก
อย่านะอย่าเนปาล โอ้ยที่อะไรเนี่ย มาที่ไหน
ที่นั่นน่ะ อืม ประเทศอะไรวะ
ด่าเนี่ย หัวเหี้ย
เยม ยูเมน
บังกลาเทศอันไหนวะอ๋ออันนี้จำได้แหละ
โอ
ปากีเฮีย้ปากีคู่แข่งอินเดียกูจำได้ จอร์เจีย อันไหนวะ อาร์เมเนียอาร์มิงโกฝรั่งเศส ไม่ใช่ เป็น เดี๋ยวกู
โอมานนั่นไหนวะ
ด่วนน้องด่วน ถูกวะ
ผิด
กูอาเซอร์ไบจานของง่ายน้องจำได้ขึ้นใจประเทศเนี้ย
โอ้แล้วกูรู้ประเทศเดียวด้วยอันเมื่อกี้
บอกเลยอาเซอร์ไบจาน
ตามมึงเหรอตามมึงอยู่เนี่ย
อากูอะ
เออเอาเมื่อกี้มึงกดถูกปะ
กดอาเซอร์
ตาใครวะ
อากู เนี่ยคือที่ไหนวะ
สักที
เฮ้ยบ้านเกิดมึงอ่ะ โอ้ยอาดอทนัมอาดอทนัม
ตา เอ ประเทศอะไรวะ
เทอร์กี้
อื้อฮือ
อัฟกานน้องแก้มือ
อัฟกานิส เฮ้ย โอ้ยยากจัดยากจัด
มาแอร์เมเนียเฮียกูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
มันมันเป็นเพื่อนแอมโมเนียเชื่อกู
เนียไม่พอ
โอ้ มาเลเซียหน้าตาไว้กูลืมไปแล้ว
น้องตั้งใกล้ๆกัน
ฮะ
มันนั่นแหละมันตรงอเมริกา
นี
เบกิสถาน
่ โอ้โหโอ้โห
วะ
ผิดผิดผิด
เบกิส เฮ้ยแก้มือน้องแก้มือ
โอ้โห
โอ้ยเฮีย ต่างไหนไหนวะอันนี้เหรออันนี้มันคือภูฏานเหรอวะ
กูไม่รู้ มึงมึงตอบผิดยัง
ได้พี่ละ
ถูกอยู่ อ่ะ
อัฟกานแก้มือรอบสี่เนาะ
เฮ้ย
ว่า
ไอ้เหี้ยนี่ก็เสือกมาเก่งตอนนี้
ฐานคือนี่เหรอวะไม่ใช่
แต้ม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 ก็รู้มือแล้ว
อันนี้ไงอุซเบกิสถานอะ
โอ้
ไอ้ควายนั้นอัฟกันนี่
ย กูไม่รู้
โอ้โหเรียบร้อย easy win นี่ เอาไอ้สัส
มาต่อกูเนี่ย เดี๋ยวไปดิ อยากได้ธงธงชาติอเมริกาอยากได้ธงอเมริการัฐรัฐในอเมริกา
ยาวถือว่ายาวนี้ เฮ้ยธงรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยเอายุโรปมั้ยหรือ
อ่าดิยุโรป
หน้าใต้มั้ย
แต่ยุโรปมันก็เออได้เหมือนกันนะเอามาเถอะ
หน้าใต้แล้วกัน
โอ้ยไอ้ไอ้ขี้กากที่ไหนเชิญกูมาวะ
มาไปชุบยังไงไปยิงชุบ
ก็อ่านไกล
บวกใจ ชุบ
กูเอากระดาษ
บวกกว่าได้ ยิงชุบ
กูให้มึงเริ่มก่อน
บอล
กูออก
คิดนานไอ้เหี้ย
กรรไกร
เดี๋ยวไอ้ควายไม่รู้นะว่าประเทศอะไรเลยให้กูเล่นก่อน ถูกด้วยไอ้เหี้ย
มึงจะเก่งไปไหนวะ
มา
ไอ้ควาย
แหมมึงกดดิ
<chuckles> ประเทศอะไรวะ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยอันนี้กดอะไรมานะอเมริกาเหรอ
อื้อหือ
เอาอันนี้ของง่าย
ประเทศอะไรวะกูไม่รู้จัก
เอ๊ะ
นี
ปานามาเนาะ
่ ปานามา ปานามาหน้าตาเป็นไงวะ โอ้โห
ตาตาตากลัว
มึงตอบถูกก็ถูกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เปรูเป็นไงวะเนี่ย
เป็นอย่างนั้นอะลูเป
เอ๊ะนี่ชิดกับวะ ไม่รู้กูลืม
อะไรน่ะ
น้องปารากวัย
ละแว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 เอออ่ะ โอ้เท่าแย่เลย
ไปควาย
เปรูนี่เหรอ <laughs>
เรียบร้อยชนะเก้าห้าขาดขาดขาดลอยขาดลอย
อืมมาต่อกู
เอาอเมริกาเอาหมวดไหน
กูอยากได้ธงอเมริกา
กาอูยากเกิน
เออเอายากๆดิ
เอายุโรปมาง่ายๆอย่างง่ายๆยุโรปมีทั้งสี่เก้าประเทศ
อ่ะมามายุโรปยุโรปก็ได้
เอายี่
ใครเริ่มก่อน
รูป
ก่อนกันไกล
พวกกระดาษ
ใครเริ่มก่อนนะ
พึ่งดิ
รัสเซียหน้าตาเป็นไงวะ
กดฝ่ายฉุบมัน บ้านพองสอดไป
อืมไม่อยากแอคเลยหรอก
คาซัคสถานเนาะ
คาซัคสถานชื่อโคตรคุณอะแต่กูไม่รู้ว่าไหน
เฮ้ย
<coughs> กูอะเคยอยู่อย่างนี้
เบลเยียม
<coughs> โอ้จะเก่ง
โอ้ฟองเซ่คือฟองเซ่ละฟองเซ่โอ้โห อะไรไอ้เชี่ย มากูนะไม่ เซฟกันเซฟกันเซฟกัน
คุณดูแค่ชื่อประเทศ
มันเตนนิโกเนาะ
มอนเตเนโกร มอนเตเนโกร
บัลแกเรียบัลแกเรียเป็นไงวะ บัลแกเรียเป็นไงอะน้อง
ไม่รู้กดผิดไปแล้ว
ฮะเอ้าถูกด้วยเฮีย ล่าเฮียอะไร
<laughs> แหมถูกถูกถูกด้วยแน่
ดอลลาร์
นานเกินเฮ้ยแอบ search ไปเนี่ย
อยู่เซฟอยู่
เฮ้ยจบตอนนี้แยกย้ายเฮีย
แยกตัวลิกูล่าโชว์
มึงตอบถูกป่ะเมื่อกี้
ถูกน้องอะสเปนโอลาเซตามิโกโยเคโรตาโกเบลวิซันโรเซนโตอ่ะ
เป็นไหนวะ เฮ้ย น่า
ไปทักมา จอร์เจียน้อง
เจียจอ คุย ไอซ์แลนด์
เบลารุส
ลิลาเบ <chuckles> ประเทศที่นี่ธงหน้าตาเป็นไงวะวะ
กลับมา
ที่ไอร์แลนด์เนี่ยเหรอโอ้โห
รอยพระจัดโปรตุเกสโคโซโวเฮียประเทศ
<chuckles> โคโซโว
อ่ะประเทศโคโลโวเก
ตาตากูยังอันนี้ตากูใช่ปะ
เอ้า ถูกวะเมื่อกี้
เมื่อกี้ถูกอันนี้แล้วไอ้กรีดที่อะไรหน้าตาเป็นไงวะ
กดเลยไปถูกไอ้เหี้ย
อ่ะ เอ้าเก่งจัดหน้าตาเฮียนี่อะโอ้
ตาตากู
เย็ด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 
สโลเวเนีย
คุ้นจัดอะแต่กูจำธงไม่ได้เหมือนกันถูกปะเดนมาร์ก
มากเป็นมาก
ชิบหายแล้วกูอันไหนวะนี่เหรอแย่แย่กระดอเนี่ย
เรียนเรียบกู
งงงงงงดีสโลเวเนียหน้าตาเป็นไงวะอืมนอร์เวย์ตามอ่ะผมคิดเสร็จเก่งว่ะ
อ๋อ โคโลโวเก้นะเรียกประเทศโคโลโวแกแกฟอนต์นำคุณวะ
ต่อไปอะไรวะอันนี้ตากูใช่ปะไอร์แลนด์หน้าตาเป็นไงวะไม่ใช่ไอร์แลนด์นั่นเนี่ย
มั่ว
เออ
นอร์ทมาซิโดเนียลัตเวียเนาะ
<chuckles> คุยนี่จบกูพอแล้วกูพอพอ
เพื่อนอาเซอร์ไบจานโอ้โหน้องอาเซอร์ไบจานง่าย
อาเซอร์ไบจาน
ง่ายเฮีย
อาเซอร์ไบจาน <laughs> จำไม่ได้กูประสบปัญหามากเลย
มั่วรัวๆเลยว่าเมื่อกี้
ไม่ถูกอะโมนาโคตามมึงแล้ว
ก็ไอ้โมนาโกเป็นไงวะโมนาโคเป็นไงวะไอ้ปอน
ไม่รู้กูไม่เคยไปโมนาโค
โม นาโคตกลงโมนามั่วไอ้เหี้ยมั่วไอ้สัตว์
เออ <chuckles> ไอ้เหี้ยมั่ว
วะ
ผิด
ตาทุกเนี่ยน้อง
ไอ้เหี้ยโรมาเนีย
เยอะจนเยอะ
<chuckles> เอาอันนี้เหรอ
มาแล้วอะไรวะ ว้าวเบลารุส
<laughs> อ่า อ่า <laughs>
ไอ้ควายเหี้ย
กูบอกกูบอกเกมกากอีเหี้ย กู